สวัสดีเจ้า อันพามาแอ่วสวนลำไยใกล้บ้านนะเจ้า เป็นอะหยังก็เป็นผลไม้ที่มีอยู่ทุกบ้านนะเจ้า ทุกหลังคาเรือนต้องปลูกเนาะ ทางเหนือส่วนใหญ่ก็จะปลูกลำไยนะเจ้า แต่ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์อีดอเนาะ อันนี้เป็นลำไยเนาะ ยังสาวอยู่นะเจ้า โอ้ ออกเต็มต้นเลยนะเจ้า ต้นเตี้ยๆเนี่ย ต่ำเตี้ยเรี่ยดินนี่แหละเจ้า อันนี้ก็ลำไยดกดีขนาดนะเจ้า แต่ยังบ่สุกดีเตื้อนะเจ้า อยู่สุกอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่บาง บางหมู่บ้านเปิ้นก็สุกแล้วนะเจ้า แต่ที่บ้านนี่ยังบ่สุกเนาะ อันเนี้ยก็สวนผลไม้เนาะ ทางภาคอื่นเปิ้นก็จะมีสวนทุเรียน สวนเงาะ อะหยังเงี้ยเนาะ ถ้าทางเหนือเฮาก็เป็นสวนลำไยนะเจ้า อันเนี้ยลำไยเป็นพวง เป็นพวง เห็นไหม รออันมี เอฟ ซี เยอะๆ ก่อนแหมกำก้อยไลฟ์สดขาย <laughs> อันนี้แบบ อ่า กินไปกินมันไปก่อนนะเจ้า <laughs> อันนี้ต้นน้อยเนาะ อันพาไปดูต้นใหญ่ๆ เนาะ อันนี้เต็มต้นเลยนะเจ้า นี่แหละ ลำไยนะเจ้า เนี่ย เป็นพวง เป็นพวง พวงใหญ่ขนาดนะเจ้า พวงนึ่งนี่เราเก็บไปก็เป็นกิโลปุ้นละเจ้า ดูสิ ดก ดกขนาดเนาะ อ่า คนเหนือนี่ก็ละอ่อนไห้นี่ถามเอาลำไยหื้อกิ๋นนี่แบบหยุดเลยนะเจ้า <laughs> เรื่องขำๆ เนาะ อ่า เรื่องตลกโปกฮานะเจ้า อ่า บ่ใผไห้ละอ่อนไห้บ่หยุด บ่าเดี่ยวนี้ ถ้าบ่หยุดจะเอาบ่าลำไยหื้อกิ๋น อันเนี้ย เงียบทันทีเลยนะเจ้า ลำไยทางเหนือเยอะเนาะ ดูดิ ต้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย อ่ะ รถหกล้อก๋ายเฮาไป อันนี้รถลากข้าวโพดหวานนะเจ้า อ่า ที่นี่เกษตรกรที่นี่ก็จะทำลำ สวนลำไย สวนมะม่วงน้ำดอกไม้นะเจ้า อ่า มะม่วงโชคอนันต์เนาะ ก็โอทูอีกมั้ง ประมาณนั้นนะเจ้า แล้วก็สวนลำไย หน้านี้ก็ลำไยกับข้าวโพดหวานนะเจ้า เป็นหลักเลยเนาะ อันนี้ต้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะเจ้า ดกดีขนาดเลย นะ ต้นเตี้ยๆ นะเจ้า เดี๋ยวถ้าเปิ้นสุก เดี๋ยวอันจะพาทุกคนมาผ่อแหมกำเนาะ ว่าวิธีเก็บเปิ้นเป๋นจาใดนะเจ้า อันนั้นเฮาบ่ต้องดูสวนเพื่อนบ้านนะเจ้า อันนี้ก็เพื่อนบ้านนะเดินมาหน่อยเดียว ของเฮาก็มี <laughs> แต่ของเฮาต้นมันสูงอะเจ้า ลำไยอีดอนะเจ้า อ่า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า เดี๋ยวแลงนี้เฮาไปผ่อไปกอยกั๋นว่า อาแม่จะทำกับข้าวกับป๋าอะหยังนะเจ้า บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า